จะเชื่อคำพระอรหันต์หรือเราจะเชื่อคำของ พระอาจารย์ของเรา ที่เป็นปุถุชน วันนี้จะนำ ข้อความที่ปรากฏในเถระคาถามากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง เป็น คำที่ปรากฏในอานันทเถระคาถา คาถาของพระอานนทเถระ พระอานนทเถระได้กล่าวว่า ท่านได้ เรียนธรรมนะเรียนธรรม ประมวลความนะเรียนธรรม จาก สำนักของพระผู้มีพระภาคจากพระพุทธเจ้าเนี่ย 82,000 เรียนธรรม จาก สำนักของภิกษุ 2,000 ก็ 82,000 นี่คือ 82,000 พระธรรมขันธ์ นะเรียนธรรมจาก พระพุทธเจ้าจากสำนักของพระพุทธเจ้าเนี่ย 82,000 พระธรรมขันธ์ เรียนธรรมจากพระภิกษุ 2,000 ธรรมขันธ์ จึงรวมเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ ธรรมเหล่านั้นท่านก็ทำให้ ช่ำชองคล่องปากขึ้นใจ แสดงให้ทราบว่าพระไตรปิฎกที่ ถูกบันทึกไว้ นับตั้งแต่ที่ท่านพระอานนทเถระได้กล่าว ได้ร่วมสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรก กับ พระอรหันต์รวมทั้งสิ้น รวมทั้งพระอานนทเถระด้วยก็500รูปด้วยกัน เป็นพระอรหันต์ ที่บรรลุปฏิสัมภิทา เป็นเอตทัคคะ ผู้ใดก็ตาม พระเถระรูปใดก็ตามที่ได้รับการ ยกย่องในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะ เว้น พระภิกษุผู้เป็นเอตทัคคะที่ปรินิพพานไปแล้ว ทุกรูป ที่ได้รับการยกย่อง เป็นเอตทัคคะ ก็จะเป็นผู้มีส่วนในการร่วมสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรก เป็นคำ ที่พระอรหันต์500รูปได้มารวบรวมเรียบเรียงร้อยกรองไว้ มีการสวดสาธยายกัน และพระอานนทเถระนี่แหละก็ได้กล่าว ให้ทราบว่า ท่านได้เรียนธรรมที่นำมาสังคายนานั้น เรียนจากสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า 82,000 พระธรรมขันธ์ เรียนจากสำนักของพระภิกษุ 2,000 พระธรรมขันธ์รวมเป็นกี่ธรรมขันธ์ 82,000 82,000 บวกกับ 2,000 รวมเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ นี่คือ พระดำรัสหรือพระธรรมคำสอน ที่พระองค์ได้ตรัสแสดงไว้ ที่ถูกรวบรวมมาอยู่ในรูปแบบของพระไตรปิฎกที่เราได้ศึกษากันณปัจจุบัน นั้นพระไตรปิฎก มีกี่ปิฎกโยมจงใจพระไตรปิฎกนะมีกี่ปิฎก มี3ปิฎกนะ 1วินัยปิฎกพระวินัยปิฎก 2สุตตันตปิฎก 3อภิธรรมปิฎก พระวินัยเนี่ยมีกี่พระธรรมขันธ์ 21,000 พระธรรมขันธ์ เนี่ย 21,000 พระสูตรมี 21,000 พระธรรมขันธ์รวมพระวินัยพระสูตรเป็น 42,000 พระธรรมขันธ์ และในส่วนของพระอภิธรรมมี อีก 42,000 พระธรรมขันธ์ รวมวินัย 21,000 พระสูตร 21,000 พระอภิธรรม 42,000 จึงรวมเป็น พระธรรมขันธ์ 84,000 84,000 พระธรรมขันธ์ ถ้าว่าโดยเปอร์เซ็นต์ความน่าเชื่อถือ โยมจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไหมเอ๊ะเชื่อสัก50พอ อีก50ไม่น่าเชื่อถือ เอาแบบนี้ไหมหรือเชื่อทั้งหมด
ถ้าไม่เรียนก็ไม่เชื่อแต่เรียนแล้ว
โอ้ถ้าไม่เรียนก็ไม่เชื่อแต่ถ้าเรียนแล้วก็เชื่อ เชื่อหมดเลยนะ 100% เลย คือ ในส่วน พระดำรัสที่พระองค์ตรัสแก่พระอานนทเถระ 82,000 ก็เชื่อทั้งหมด 100% ในส่วนที่พระอานนท์เรียนจากสำนักของพระภิกษุอีก 2,000 พระธรรมขันธ์ก็เชื่อทั้งหมด 100% ใช่ไหม รวมแล้วก็ 84,000 พระธรรมขันธ์ นั้นการที่เราได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนของพระองค์ ทำไมเราจึงเชื่อว่าพระไตรปิฎกเชื่อถือได้ 100% เพราะเรามีการเรียนตามลำดับมีครูบาอาจารย์สอนมาตามลำดับ ครูของเรา ท่านก็มีครูของท่านครูของท่านก็มีครูของท่านไปเรื่อยๆนะ ฉะนั้นการที่เรามีการศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัยอย่างเป็นระบบคำว่าอย่างเป็นระบบก็คือ เรียนตามแบบแผนของ การศึกษาสายเถรวาท มีการเชื่อ ตามคำที่พระเถระได้ร้อยกรองไว้ตั้งแต่สังคายนา โยมเคยมีความคิดไหมว่าพระอรหันต์เนี่ยท่านโกหกเราเคยมีความคิดแบบนี้อยู่ในใจไหม พระอรหันต์ท่านโกหก พระอรหันต์สร้างภาพมีไหม
แต่ว่ามันถ้าจริงๆก็
ถ้าเป็นพระอรหันต์จริงๆไม่มีการพูดโกหกอีกแล้วเพราะการพูดโกหกพูดด้วยจิตที่เป็นอกุศล การพูดมุสานะ พูดด้วยจิตที่เป็นอกุศลบางครั้งก็ด้วยอำนาจของความโลภอกุศลจิตประเภทโลภะเกิดขึ้นพูดโกหกก็ได้ บางครั้งก็ด้วยอำนาจของความโกรธเวลาที่โทสะเกิดขึ้นพูดโกหกก็ได้ ถามว่าพระอรหันต์มีความโลภไหม ไม่มีแล้ว พระอรหันต์มีความโกรธไหม ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว ความโลภไม่เกิดขึ้น ในขันธสันดานของท่านอีกคือในการสืบต่อเป็นไปของ รูปนามขันธ์ห้าของท่านน่ะไม่มีความโลภไม่มีความโกรธอีก และท่านก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะบรรลุปริสัมภิทา มี ธรรมะปริสัมภิทาอัตถปริสัมภิทา นิรุตติปริสัมภิทาปฏิภาณปริสัมภิทา ก็เป็นผู้ที่มีความแตกฉานในพระธรรมคำสอนของพระองค์ และการเรียนของท่านในบรรดาการเรียนสามประเภท การเรียนประเภทเหมือนกับจับงูพิษ การเรียนเพื่อออกไปจากทุกข์ และการเรียนเพื่อรักษา คำสอนไว้เหมือนขุนคลังรักษาทรัพย์สมบัติไว้การเรียนของพระอรหันต์อยู่ในประเภทไหนในสามอย่างนี้ เรียนเหมือนกับจับงูพิษ เรียนเพื่อ ประพฤติปฏิบัติให้ออกไปจากทุกข์กับเรียนเพื่อทรงจำคำสอนไว้เหมือนขุนคลังรักษาทรัพย์สมบัติ เรียนอย่างที่สามนะภัณฑาคาริกะปริยัติ เป็นการเรียนที่รักษา คำสอนของพระองค์ไว้ รักษาในฐานะไหน ในฐานะที่ทรงจำและนำมาถ่ายทอดบอกกล่าวให้เราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง นั้นประเด็น ที่พระอานนท์จะพูดโกหกเนี่ย โยมตัดทิ้งไปเลยใช่ไหม พระอานนท์เถระเป็นพระอรหันต์ท่านจะพูดโกหกไหม ไม่โกหก พระมหากัสสปะเถระท่านก็เป็นพระอรหันต์ท่านจะพูดโกหกไหมก็ไม่โกหก พระอุบาลีเถระเป็นพระอรหันต์ท่านจะพูดโกหกไหมก็ไม่พูดโกหก ท่านเหล่านี้ที่เป็นพระอรหันต์สามท่านนี้ ที่เป็นประธาน ในการถามตอบพระธรรมวินัย แล้วก็อีก400กว่ารูปก็ร่วมสังคายนาร่วมสาธยาย เพื่อ ให้รู้ให้ทราบว่าพระธรรมคำสอนของพระองค์เนี่ย มี กี่พระธรรมขันธ์มีการทรงจำไว้อย่างไร ซึ่งพระอานนท์เถระเนี่ยท่านก็มีความสามารถทรงจำไว้ทั้งหมดเลยนะ แต่เนื่องจากว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ยกย่องพระอุบาลีเถระว่าเป็นเลิศทางด้านพระวินัย ในการวิสัชนาปัญหาพระวินัย นะก็เลยทรงก็เลยมอบให้เป็นธุระภาระของพระอุบาลีเถระให้เป็นผู้ที่ตอบในคราวที่ถูกพระมหากัสสปะเถระซักถาม ส่วนพระอานนท์ ก็มีการวิสัชนา ในส่วนของพระสูตรและก็พระอภิธรรมในคราวที่พระมหากัสสปะเถระได้ซักถาม การศึกษาก็สืบเนื่องตั้งแต่สมัยพุทธกาลมา หลัง พระองค์ปรินิพพานไปแล้วก็มีการสังคายนาและก็มีการสืบทอดส่งต่อพระธรรมคำสอนโดยการบอกกล่าวเป็นทอดๆจาก ยุคของพระเถระที่เป็นพระอรหันต์500รูปนั้นก็มาสู่รุ่นของลูกศิษย์ จากรุ่นลูกศิษย์ก็มาสู่รุ่นลูกศิษย์ของท่านต่อไปสืบทอดกันมาตามลำดับ งั้นถ้าถามว่าพระไตรปิฎก เป็นคำที่น่าเชื่อถือหรือไม่ เป็นคำที่น่าเชื่อถือเพราะเป็นคำที่ถูกเรียบเรียง จาก ผู้ที่ไม่มีกิเลส ใครเป็นคนพูดใครเป็นคนกล่าวถ้าเราจะตอบว่าพระไตรปิฎกก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัส แต่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว เมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ตามไปฟังได้ไม่มีบันทึกเทปใช่ไหม โยมวันมีไหมบันทึกเทปตอนนั้นเอา MP3 ไปอัดเสียงพระพุทธเจ้าไว้ มีไหมไม่มี ไม่มีเลย ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าพระสาวกของพระองค์ก็ทรงจำไว้ ฉะนั้น เมื่อมีการทรงจำ โดย มุขปาฐะต่อมาก็มีการบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษรลงในคัมภีร์ใบลานบ้างอะไรบ้าง มาเป็นรูปแบบของหนังสือทุกวันนี้มาเป็นรูปแบบของแอปพลิเคชัน ตาม สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ในโน้ตบุ๊กในแท็บเล็ตอะไรต่างๆที่มีการทำออกมาเผยแผ่ ฉะนั้นเมื่อว่าตามคำสอนของพระองค์พระอรหันต์ท่านมีความเชื่อ ว่าพระดำรัส ที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ พระสาวกได้แสดงไว้รวมแล้ว 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น เป็นคำที่น่าเชื่อถือ 100% ถ้าจะพูดในปัจจุบันครับพระไตรปิฎกน่าเชื่อถือแค่ไหน ก็ต้องบอกว่าพระไตรปิฎก น่าเชื่อถือเป็นสิ่งที่ควรเชื่อถือ 100% อ้าวแล้วทำไม นำเรื่องนี้มาพูด ก็เพราะว่าปัจจุบันนี้โยม มีพระภิกษุบางรูปบางท่านมีญาติโยมบางคนบางท่าน กลับปฏิเสธคำสอนของพระองค์ บางรูปบางท่านตัดอภิธรรมออกไปเลย ว่าอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ ถ้าอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ ธรรมขันธ์หายไปกี่ธรรมขันธ์ 42,000 พระธรรมขันธ์ จาก 84,000 พระธรรมขันธ์นะหายไป 42,000 แล้วพระไตรปิฎกก็จะเหลือแค่ทวิปิฎก ที่เราเรียนมามีไหมทวิปิฎก ไม่มี ไม่มีนะมีแต่พระไตรปิฎกพระไตรปิฎกถ้าตัดอภิธรรมปิฎกออกไปก็เหลือแค่ทวิปิฎก แล้วจะบอกว่าเราศึกษาพระไตรปิฎกก็ไม่ได้ ต้องบอกว่าเราศึกษาทวิปิฎกซึ่งมันไม่มีในธรรมวินัยนี้ มีแต่ว่าพระไตรปิฎก ถ้าหากว่าเรียกว่าทวิปิฎกก็ยังเรียกไม่ครบต้องเพิ่มอีกหนึ่งปิฎก เอาอีกหนึ่งปิฎกมารวมจึงเป็นพระไตรปิฎก นั้นผู้ใดก็ตามที่เป็นพระภิกษุเป็นอุบาสกอุบาสิกากล่าวว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ที่คัดเอาคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าออกไป 42,000 พระธรรมขันธ์ ไม่ใช่คำของสาวกนะโยมนะ เพราะว่าพระอภิธรรมนี้เป็นวิสัยของพระผู้มีพระภาค สาวกไม่สามารถที่จะแสดงได้ถ้าไม่ได้ในจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยไม่สามารถเลยโยม ต้องได้ในต้องได้ฟังจากพระผู้มีพระภาคและพระสาวกผู้มีปัญญานะจึงจะสามารถจำแนกแจกแจงพระอภิธรรมออกไปได้ ฉะนั้นพระอภิธรรมเป็นพุทธพจน์เป็นพระดำรัสที่เมื่อรวบรวมแล้วก็ได้ 82,000 พระธรรมขันธ์ 82,000 อีก 42,000 84,000 นี่คือธรรมขันธ์ทั้งหมด 42,000 42,000 นี่ก็เป็น พระอภิธรรม ถ้าหากว่าคัด 42,000 ออกไป ก็เหลือแค่ 42,000 นะพระธรรมคำสอนของพระองค์ก็ไม่ครบ 84,000 พระธรรมขันธ์ ซึ่งพระอานนทเถระท่านได้กล่าวไว้ ว่าท่านเรียนมาจากพระพุทธเจ้า 82,000 เรียนมาจากพระสาวกจากภิกษุนี่ 2,000 พระธรรมขันธ์แสดงว่าคำของสาวกตัดออกไปเลย 2,000 มีคำที่เป็น ธรรมขันธ์ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยแสดงไว้ที่เป็นอภิธรรมเนี่ยไม่รวมกับ 2,000 ของพระสาวกนะ คือตัดของพระเจ้าออกไปเลย 42,000 ฉะนั้นคำของพระองค์จะเหลือเพียงแค่ 40,000 พระธรรมขันธ์ และก็บวกคำสาวกอีก 2,000 ในส่วนของ พระสูตรนะก็ 42,000 พระธรรมขันธ์ และมาทุกวันนี้โยมมีพระภิกษุ ก็ได้กล่าวว่าธรรมวินัยของพระองค์ ที่กล่าวไว้ในพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมเนี่ย ที่ควรแก่การเชื่อถือมีแค่ 80% หรือ 90% ที่ไม่น่าเชื่อถือนี่มี 20% หรือ 10% ถ้าหากว่าคำที่ไม่น่าเชื่อถือมี 20% นะโยมนะหายไปกี่ธรรมขันธ์ 16,800 พระธรรมขันธ์ ถ้า 16,800 พระธรรมขันธ์เนี่ย หายไปขนาดนี้เนี่ย เป็นยังไงล่ะทีนี้เนี่ย ของพระพุทธเจ้าหายไปกี่ธรรมขันธ์ 14,800 ของสาวกหายไป 2,000 จึงรวมเป็น 16,800 พระธรรมขันธ์ พระภิกษุรูปนั้นๆก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า คำไหนหายไปคำไหนยังอยู่คำไหนที่ควรเชื่อถือได้ คำไหนที่ไม่ควรเชื่อถือ ก็ไม่ได้บอกกับผู้ที่ฟังธรรมฟังการบรรยายของท่าน พูดแต่เพียงว่าพระไตรปิฎก ไม่น่าเชื่อถือทั้งหมด เชื่อถือได้ 80% หรือ 90% ที่ไม่น่าเชื่อถือ 20% หรือ 10% ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำพูดที่ทำให้ญาติโยมเกิดความสับสน ก็เลยต้องมากล่าวมาถามโยมจูงใจว่าเชื่อถือพระไตรปิฎกกี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าเราเรียนมาเราก็เชื่อ 100% นั่นแหละ ใช่ไหม ทำไมเราเชื่อ 100% เพราะเราเชื่อมั่นว่าพระอานนท์ไม่พูดโกหกแน่นอน พระอรหันต์ไม่พูดโกหกแน่นอน แต่พระภิกษุที่กล่าวณปัจจุบัน บางรูปบางท่าน เป็นพระอริยสาวกหรือไม่เราไม่ทราบ แต่ถ้าหากว่าใครกล่าวบิดเบือนคำสอนของพระองค์เนี่ย ฟันธงได้เลยว่าเป็นปุถุชนแน่นอน ไม่ใช่พระอริยะ นั้นเมื่อเป็นปุถุชนสติ ย่อมไม่บริบูรณ์เหมือนกับพระอริยะ พระอรหันต์ท่านเป็นผู้ที่มีสติบริบูรณ์ เมื่อมีสติบริบูรณ์การที่จะระลึกนึกถึงพระธรรมคำสอนของพระองค์ก็เป็นไป ได้ดีกว่าปุถุชนอย่างเราๆงั้นเมื่อปุถุชน มีการกล่าวบิดเบือนมีการกล่าวคลาดเคลื่อน เราก็ต้องมาชั่งใจว่า เราจะเชื่อคำของพระอานนท์ที่เป็นพระอรหันต์ หรือเราจะเชื่อคำของปุถุชนณปัจจุบันจะเป็นพระภิกษุก็ตามจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ถ้าเป็นโยมเกต ทำไมต้องเอ่ยชื่อโยมเนี่ยออกสื่ออีกแล้ว ถ้าเป็นโยมเกตโยมจะเชื่อคำพระอรหันต์หรือจะเชื่อคำปุถุชนถ้าสามารถเลือกได้ว่าชั่วโมงนี้เนี่ยมีพระอรหันต์มีคำของพระอรหันต์ที่ท่านกล่าวไว้ว่า ท่านทรงจำคำสอน จากสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า 82,000 พระธรรมขันธ์ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกถ้าฉบับบาลีเล่มที่26เถรคาถา ถ้าฉบับภาษาไทยแปลมหามงกุฎเล่มที่53ถ้าหากว่าพระอานนท์กล่าวคำนี้ว่า ท่านเนี่ยทรงจำคำสอนจากสำนักของพระเจ้า 82,000 ทรงจำคำสอน ในสำนักของพระภิกษุ มีพระสารีบุตรเป็นต้นอีก 2,000 โยมจะเชื่อคำพระอานนทเถระไหม เชื่อพยักหน้าด้วยพนมมือยอมรับด้วย แบบจริงใจไม่สร้างภาพ เอาไม่ได้สร้างภาพนะไม่ใช่เป็นหน้าม้านะ ไม่สร้างภาพเพราะอะไรเพราะเราได้ยินได้ฟังมาแบบนี้ เราได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนอย่างเป็นระบบแบบนี้ มีการศึกษาเล่าเรียนโดยยกพระบาลี เป็นเบื้องต้น พระบาลีที่ พระองค์ตรัสไว้ก็ดีที่พระสาวกได้แสดงไว้ก็ดี บางครั้งมีคำที่จะต้องอธิบายเพิ่ม แล้วใครอธิบายเพิ่มก็พระผู้มีพระภาคเจ้านั่นแหละ หรือผู้ที่มีความรู้ที่รู้พุทธประสงค์มีพระสารีบุตรเป็นต้นนั่นแหละอธิบายหรือผู้ที่ทรงพระไตรปิฎก ที่ได้ศึกษามาตามลำดับนั่นแหละอธิบาย เราจึงได้มีความรู้ความเข้าใจว่า ระหว่างคำของพระอริยะกับคำของปุถุชนความน่าเชื่อถือ เราควรที่จะ ตั้งข้อสังเกตให้ดีว่าเราควรที่จะเชื่อถือใครอย่างไร จะเชื่อตามหรือไม่เชื่อตามเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ประเด็นว่า เราจะไปบอกไปว่าร้ายใครแต่เชื่อตามหรือไม่เชื่อตามดูที่เหตุผลว่าบุคคลคนนั้นมีโอกาสกล่าวเท็จไหม พระอรหันต์มีโอกาสกล่าวเท็จมีโอกาสกล่าวมุสาตั้งใจที่จะโกหกคนอื่นไหมไม่มีปิดประตูไปเลยพระอรหันต์ไม่มีการพูดโกหกอีกแล้วปุถุชนมีโอกาสโกหกไหม ปุถุชน มีโอกาสโกหก เพราะอะไร เพราะเหตุปัจจัยที่จะไม่พูดโกหกมันยังตัดขาดไม่ได้มรรคยังไม่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นเป็นไปในขันธสันดานของผู้ใด อกุศล ที่จะเป็นเหตุให้ไปอบายถูกตัดขาดได้อย่างเด็ดขาด กิเลสที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทำอกุศลถูกละได้อย่างเด็ดขาดเลย เมื่อละได้อย่างเด็ดขาดการที่พระอริยะจะพูดโกหกที่เป็นอกุศลกรรมบทน่ะจะมีไหมไม่มีงั้นพระอริยะเนี่ยจับตั้งแต่พระโสดาบันไปเนี่ย ไม่พูดโกหกแม้เพราะเหตุแห่งชีวิต แต่ปุถุชนมีโอกาสพูดโกหกได้ ฉะนั้นพระภิกษุบางรูปหรืออุบาสกอุบาสิกาบางท่านที่บอกว่าพระไตรปิฎก ไม่ควรเชื่อถือทั้งหมด เชื่อถือได้แค่ 80% อีก 20% ไม่น่าเชื่อถือก็ขอให้ทราบว่าเป็นคำพูดที่คลาดเคลื่อนไปจากคำของพระอรหันต์ โยมก็ชั่งใจเอาเอง ว่าเราจะเชื่อปุถุชน ถึงแม้จะเป็นครูบาอาจารย์ก็จริงนะ เราอาจจะนับถือว่าท่านเป็นหลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้าหลวงอาหลวงปู่หรือเป็นอาจารย์ของเรา อยู่ในฐานะใดฐานะหนึ่งที่เราให้ความเคารพ แต่เมื่อท่านพูดขัดแย้งกับคำของพระอรหันต์เราก็ต้องชั่งใจเอาว่าเราจะเชื่อคำพระอรหันต์หรือเราจะเชื่อคำของ พระอาจารย์ของเรา ที่เป็นปุถุชน ถ้าหากว่าเราเชื่อตามคำของอาจารย์แล้วเราก็ไปพูดตามว่าพระไตรปิฎกนั้นปัจจุบันเชื่อถือไม่ได้หรอก มีแค่ 80% เท่านั้นที่เชื่อถือได้อีก 20% เชื่อถือไม่ได้ ก็ขอให้เรา ทราบเลยว่าเราจะต้องรับ โทษรับผิดจากการบิดเบือนคำสอนของพระองค์ไม่มีใครมารับกับเรานะ ยกตัวอย่างว่า เวลาที่อาจารย์เดินไปเหยียบหนามและอาจารย์เจ็บ ถ้าเราอยากทำตามอาจารย์ เราจะไม่ให้อาจารย์เจ็บแต่เพียงผู้เดียวเพราะเราจงรักภักดีเราเคารพในอาจารย์ อาจารย์เหยียบหนามอะไรโอ้ เหยียบหนาม สมมติว่า มันมีหนามอะไรที่มัน แสบๆคันๆเอาหนามกระบองเพชรก็แล้วกันนะ โอ้โห มันจะเกินไปใช่ไหมโยมจงใจ โอ้มายาลาพอเนาะ เอากระบองเพชรมันเจ็บนานอะกระบองเพชรนะเกิดอาจารย์เดินเหยียบหนามกระบองเพชรเขาตัดกระบองเพชรไว้ไม่ได้เขี่ยออกจากทาง อาจารย์ก็ มัวแต่เดินมองซ้ายมองขวาไม่ได้มองทางเหยียบหนามกระบองเพชรร้องโอ้ยออกมาลูกศิษย์เดินตามหลังอาจารย์ ผมเคารพในอาจารย์เอาอาจารย์ยกขาออกนะที่ผมจะเหยียบด้วย และลูกศิษย์ก็เหยียบโอ้ยไปตามอาจารย์ อย่างนี้เนี่ย มันก็จะเป็นเหตุให้รู้ได้ว่าลูกศิษย์ กับอาจารย์เนี่ยเป็นไปคล้อยตามกัน เป็นไปคล้อยตามกันจึงได้รับโทษอย่างเดียวกัน คืออาจารย์ทำผิดในนี้คือ ทำข้อที่ทำให้ตัวเองได้รับความทุกข์ ไปเหยียบหนามกระบองเพชร ลูกศิษย์เห็นอาจารย์เหยียบหนามกระบองเพชรมีความทุกข์แล้วตนเองก็เหยียบหนามกระบองเพชรตาม อย่างนี้เรียกว่าตนเองกับอาจารย์เนี่ยเป็นไปคล้อยตามกัน แต่ถ้าหากว่าอาจารย์เหยียบหนามกระบองเพชรลูกศิษย์เดินมาทำหลังเอ้าทำไมอาจารย์ส่งเสียงร้องนะโอ้เหยียบหนามกระบองเพชร อ้าวงั้นเราก็อาจารย์เดี๋ยวผมจะช่วยทำแผลให้นะ แต่ผมไม่เหยียบตามอาจารย์นะเงี้ยก็คือฉลาด รู้จักว่าอะไรมีโทษ อาจารย์ทำในสิ่งที่มีโทษแต่ตนเองไม่ทำตามอย่างนี้เรียกว่าฉลาด เป็นผู้ฉลาด งั้นการศึกษาพระธรรมวินัยเนี่ยเราต้องเป็นผู้ฉลาด ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์โง่นะแต่เราต้องเป็นผู้ฉลาดฉลาดในการที่จะบริหารจิตใจของเรา ไม่ให้คล้อยตามบุคคลที่กระทำผิดพลาดคลาดเคลื่อน นั้นใครก็ตามที่บอกว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ เราอย่าไปเฮโลไปเชื่อตามนะโยมนะ เพราะถ้าหากว่าเราเฮโลไปเชื่อตามแสดงว่าเราปฏิเสธคำสอนของพระองค์ 42,000 พระธรรมขันธ์ ถ้าหากว่าใครก็ตามบอกว่าพระไตรปิฎกเชื่อถือได้แค่ 80% อีก 20% ไม่น่าเชื่อถือแสดงว่าเราตัดคำสอนถ้าเป็นคำสอนของพระสาวก 2,000 พระธรรมขันธ์ก็ต้องเป็นคำสอนที่เป็นคำสอนของพระเจ้าอีก 14,800 พระธรรมขันธ์ รวมแล้วก็ 16,800 พระธรรมขันธ์ เราก็จะคลาดจากธรรมวินัยของพระองค์เพราะว่าใน 14,800 ที่เป็นพระดำรัสของพระองค์เนี่ยเป็นธรรมเป็นคำที่นำสัตว์ออกจากทุกข์ 2,000 ที่เป็นคำของสาวกก็เป็นคำที่นำสัตว์ออกจากทุกข์ได้เช่นเดียวกัน นั้นเมื่อเรามีความประสงค์ที่จะพ้นไปจากทุกข์เราก็ควรศึกษาพระธรรมคำสอน ตามที่พระเถระได้ สืบทอดกันมาตามลำดับ จับตั้งแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานไปก็พระอรหันต์500มีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน ในการทำสังคายนาและก็สืบต่อมาจนถึงรุ่นเรา การทรงจำพระธรรมคำสอนของพระอรหันต์เพื่อที่จะรักษาคำสอนให้ตกทอดมาถึงเรา แล้วพอมาถึงเราแล้วเราจะบิดเบือนคำสอนของพระองค์ ก็ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะทำอย่างนั้น เมื่อพระอรหันต์ทรงจำไว้ว่าพระ ธรรมคำสอนที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ที่พระสาวกได้กล่าวไว้มี 84,000 พระธรรมขันธ์เป็นธรรมที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เราก็ควรศึกษาต่อยอดและช่วยกันรักษาไว้ไม่ควรที่จะกล่าวบิดเบือนพระธรรมคำสอนของพระองค์ นั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็ควรที่จะมีใจศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ให้ดี เพราะการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนมีแต่คุณโดยส่วนเดียวไม่มีโทษเลย